ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็น รองพ่อเมืองปากน้ำ ประธานแถลงข่าวงานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัย และของดีเมืองปากน้ำ ที่บริเวณชั้น 4 ดิจิตอลสแควร์ ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง นายชัยพจน์ จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยนายมนตรีเรืองพันธ์เกษตรจังหวัดสมุทรปราการ นายโอฬาร กิจเลิศไพโรจน์กรรมการผู้จัดการใหญ่ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง และตัวแทนเกษตรกร นางบังอร กรุดผู้ รองประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรระดับจังหวัด ร่วมแถลงข่าวความร่วมมือการจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยและของดีเมืองปากน้ำประจำปี 2565 โดยจังหวัดสมุทรปราการ และสำนักงานเกษตรจังหวัดสมุทรปราการ ได้กำหนดจัดงานมหกรรมสินค้าเกษตรปลอดภัยและของดีเมืองปากน้ำประจำปี 2565 ขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 24 พฤษภาคม 2565 ณ ศูนย์การค้าอิมพีเรียลเวิลด์สำโรง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการเกษตรตามศักยภาพของพื้นที่ โดยการผลิตสินค้าเกษตรที่ปลอดภัย และได้มาตรฐาน การลดต้นทุนการผลิตด้วยการทำการเกษตรแบบประณีต เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและลดการใช้สารเคมี ตลอดจนส่งเสริมให้เกษตรกรรวมกลุ่ม เป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรในท้องถิ่น จำหน่ายเป็นรายได้ของครัวเรือนและชุมชน เนื่องด้วยจังหวัดสมุทรปราการเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ชายฝั่งติดกับทะเลอ่าวไทย โดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาและลำคลองระบายน้ำขนาดใหญ่หลายสายไหลผ่านเขตอำเภอต่างๆ ก่อนลงสู่ทะเลอ่าวไทย ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ซึ่งถูกโอบล้อมด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาดังกล่าว จึงได้รับอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลง เกิดระบบนิเวศสามน้ำคือน้ำเค็มน้ำจืดและน้ำกร่อย ซึ่งการที่แม่น้ำเจ้าพระยาและลำคลองต่างๆไหลผ่าน ได้นำพาแร่ธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อการปลูกพืชมาสะสม เกิดตะกอนดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความเหมาะสมต่อการปลูกพืชเศรษฐกิจที่สำคัญทำให้จังหวัดสมุทรปราการมีผลผลิตทางการเกษตรการประมงที่มีคุณภาพ ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการการเกษตร พร้อมตัวอย่างของจริง พร้อมร้านค้าจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัย จากเกษตรกรชาวจังหวัดสมุทรปราการโดยตรงกว่า 80 ร้านค้า พร้อมทั้งผลิตภัณฑ์แปรรูปสินค้าเกษตรจากกลุ่มแม่บ้าน เกษตรกรและกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เช่นปลาสลิด กุ้งเหยียด มะม่วงน้ำปลาหวาน ผักปลอดสารพิษ กุ้งหอยปูปลา อาหารทะเลสดๆ สมุนไพรและหัตถกรรมต่างๆ นอกจากนั้นภายในงานยังมีการประกวดผลผลิตทางการเกษตรต่างๆ กว่า 30 ประเภท พร้อมกิจกรรมสาธิตการแปรรูป และเพิ่มมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรฟรี เพื่อให้เกษตรกรหรือผู้สนใจสามารถเข้าร่วมการผลิตนำไปต่อยอด ประกอบเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้อีกด้วย
สินค้าเราจะได้แบบ โฆษณาไปด้วยนะคะ
ครับผม
เราต้องการให้ถูกกว่าท้องตลาดแล้วก็ปลอดภัยสินค้าของเราเนี่ยมีมาตรฐาน เพราะว่าถ้ายังไม่มาตรฐานเนี่ยเราก็ยังไม่ให้ออกจำหน่ายนะคะ ค่ะ
สุดยอดมาก แล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ
ยังมีผลิตภัณฑ์ของดีเมืองปากน้ำด้วยนะครับเป็นก่อนนะครับกล้องไหนจะบันทึกภาพยกมือให้สัญญาณกันได้เลยนะครับ
ยกมือให้หน่อยครับ โอเคนะครับ
ว่าสัมภาษณ์เรียนถามข้อมูลเพิ่มเติมจากท่านรองผู้ว่านะครับพร้อมด้วยตัวแทนภาคส่วน
ที่ 18 ถึง 24 เนี่ยนะครับ เรียนท่าน พี่น้องนะครับทั้ง จังหวัดสมุทรปราการเองนะครับทั้งพื้นที่ใกล้เคียงกับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ท่านลงมาดูนะครับมาดูในงานนี้ท่านจะเห็น สินค้านะครับที่เป็นสินค้าพื้นถิ่นนะครับของจังหวัดสมุทรปราการอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยท่าน ผู้นำกลุ่มเกษตรกรเนี่ยได้พูดไปนะครับจะมีทั้งเรื่องของการแปรรูปเรื่องของผลผลิตที่เป็นของสดนะฮะ ตรงจากกลุ่มเกษตรกรมายังมือผู้บริโภคนะครับ จะเห็นความสดความใหม่แล้วก็ได้ลิ้มรสกับอาหารที่เป็นอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดสมุทรปราการ ลองมาดูกันนะครับว่าท่านจะ เห็นความหลากหลายนะครับ ซึ่งมีกว่า 80 นะครับร้านค้าด้วยกัน นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านด้วยนะครับก็เรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับได้กรุณาเชิญชวนพี่น้องนะครับทั้งพื้นที่ใกล้เคียงและจังหวัดสมุทรปราการนะครับให้ลองมาดูนะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงานสนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตปิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกาแฟฟาทีสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำมันงาดำสกัดเย็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร CND5MX